สวัสดีครับอยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ เอ่อเรามาติดฟิล์มครับ ฟิล์มหน้า ฟิล์มกรองแสงนะครับ อันนี้ช่างมาจากบุรีรัมย์นะครับ มาติดติดฟิล์มกันกรองแสงถึงที่ครับวันนี้ ตอนนี้เราเลิกใช้หกสิบครับหกสิบสี่สิบ ชื่อร้านอะไรพี่ Speed Art เหรอ
ใช่ครับ
Speed Art บุรีรัมย์ครับ มันมันเป็นสาขาเหรอ มันมีทุกสาขาไหม
เป็นร้าน
เป็น
เป็นชื่อร้านเฉยๆครับไม่ใช่สาขา
ยังที่จังหวัดอื่นอยากติดเหรอ
อ่า
หรือ
จะมีจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดเดียวครับ
ตอนนี้มีที่บุรีรัมย์ครับ
ครับผม
เขาเรียกฟิล์มอะไรครับ
เป็นฟิล์มเซรามิกครับ
เซรามิกครับ เทคนิคฟิล์ม ตัวตัวไหนเขาเรียกยี่ห้อมันเนี่ย
เทคนิคฟิล์มครับ
เทคนิคฟิล์มใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอ่อมีบริการถึงบ้านแล้วก็ติดที่ร้าน ติดที่ร้านสะดวกกว่าใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมารอลุ้นว่า ติดแล้วมันจะมืดไหม ฟิล์มเซรามิกไม่เคยเจอ มันเทียบเท่าอะไรนะ
อ่าค่าการความร้อนมันก็จะสูงแบบสูงกับแดนในราคาเกรดเดียวกันนะครับ
อืม ตัวนี้เป็นหกสิบนะครับ ติดอยู่นี่ เดี๋ยวมารู้ว่าช่างจะปราบเซียนได้ไหมปกติฮีโน่ช่างจะส่ายหัวนะครับ ช่างไม่เอานะ
อืมใช่ครับ
เออเป็นฟิล์มเป็นหัวรถล้มเซียนนะครับ ถ้าพลาดก็คือว่าขาดทุนนะช่าง
ใช่
กระจกหน้านี่ กระจกหน้ามันโค้งครับ เห็นฮีโน่ไหม ผมเคยเอาคิตตี้หน้ายักษ์ไปติด ช่างไม่เอาครับ เขาบอกเห็นฮีโน่เขาไม่รับ เดี๋ยวมาดูเซียนเนี่ย ช่างฟิล์มนี่ ไม่ใช่ใครก็ติดได้นะครับ พลาดก็คือทิ้งครับ หรือบางทีติดไม่เสมอครับ ตัดขอบ ตัดขอบไม่ได้ก็ไม่สวยครับ ผมเคยเจอช่างนึง แหว่งไปประมาณเกือบเซนนะ บอกเอาไปเถอะ บอกอู้เสียของเลยนะ อันนี้เขาไม่ได้ติดข้างนอกนะครับ เขาตัดเอาแบบก่อน แล้วลอกแล้วก็ติดข้างใน ช่างใช้ไดไหม
ใช่ครับ
ต้องใช้ใช่ไหม
ใช่ครับผม อ่าไว้เป่าฟานหน้า
ถ้าไม่ใช้นี่โคตรเทพเลย
เลย
<laughs> ถ้าไม่ใช้ไดจะเทพ แต่ยากครับ ไม่ใช้ไดเพราะว่ากระจกมันโค้ง อย่างรถแคปนี้เท่าไหร่ครับ ถ้าหน้าร้านเนี่ย
สองพันเก้าครับ
สองพันเก้านะครับ
ครับผม
สี่ประตูอะช่าง
สี่ประตูอยู่สามพันสองครับ
สี่ประตูสามพันสองครับ
อ๋อ
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงข้ามอ่าดูโฮมที่กำลังก่อสร้างครับ
ก็สี่แยกรับไปมาศใช่ไหม
ใช่ครับผม
เส้นไหนเส้นเส้นไปลำไปมาศหรือเส้นไป
อ่าจะอยู่หัวมุมแยกเลยครับ
ตรงมุมเลย
เป็น ใช่ครับผมเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นนะครับ
ตรงข้ามตลาดนั่นใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
ตลาดสด
จะเป็นตลาดนัดตอนเย็น
เดี๋ยวติดเสร็จรีดเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูครับว่ามืดไหม ตอนนี้เริ่มฟิล์มหน้าแล้วครับนี่ตัวนี้แหละครับปราบเซียนที่บอก เขาต้องวัดแบบให้เข้ากับกระจกพอดีนะครับ แล้วก็ต้องรีด รีดน้ำ แล้วก็ต้องเป่าไดนะครับเป่าได เอาให้ให้รีดที่สุดนะครับแล้วค่อยเอาไปติดข้างในครับ นี่ครับตัวที่ว่าปราบเซียนครับ ฮิโน่นี้ช่างแทบใส่หัวนี้นะครับ ยาก ตัดเสร็จแล้วครับด้านข้าง ประตูติดเสร็จแล้วครับ ช่างตัวนี้ด้วยเด้อ ขาอ่อนอ่ะ
นะครับ
ขาอ่อน
ครับผม เราติดประตู
ติดได้ไหมขาอ่อน แต่มันเปิดรีดข้างในได้อยู่นะ นี่ด้านนี้เสร็จแล้วครับ ตัวนี้เป็น หกสิบนะครับ ก็ยังเฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ด้านในครับด้านใน หกสิบนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านนอก เออสวยดีครับสวยดี เดี๋ยวต้องรอติดเสร็จทั้งคันแล้วมันจะมืดไหม ทีแรกกลัวที่สุดนะครับกลัวที่สุด กลัวว่ามันจะมืดเกิน หน้าอันนี้ด้านหน้า แต่มันไม่ถูกด้านนะครับเดี๋ยวรอเขาติดเสร็จก่อนครับ ครับตอนนี้ช่างก็ติดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูมุมมองมุมมืดมืดไหม อันนี้เราแค่สี่สิบนะครับ สี่สิบ ที่แรกว่าช่างมาจะให้เอาหกสิบ หกสิบมันลำบากตอนกลางคืนครับอันนี้เป็นหกสิบ นี่สี่สิบครับ โอเคนะผมว่านี่มองใส่แดดนะครับนี่แดด เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกมืดไหม เป็นด้านหน้า พอดีนะช่าง
ใช่ครับ
ไม่มืดนะ
อืมไม่ค่อยมืดครับครับครับกลางคืนได้ครับ
นี่ ใช่ อันนี้ก็เห็นคนนิดๆแต่ถ้าปิดประตูหมดน่าจะไม่เห็นเนาะ นี่ขนาดเปิดประตูไว้ครับนี่ด้านหน้า กี่ปีเนี่ย
ตัวนี้รับประกันเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
คุณพระ <laughs> นี่เป็นด้านนี้ครับ เอาเดี๋ยวปิดข้างในให้ดูครับปิดประตูดู โอเคนะครับผมว่าเย็นตาดีครับ เย็นตาดี ไม่มืด ไม่มืดเกินไป ด้านนี้เป็นหกสิบนะครับหกสิบ หกสิบสี่สิบครับ นี่หน้าร้านครับสปีดอาร์ตเหรอ
ใช่ครับ ครับแล้ว
ก็หน้าร้านอยู่บุรีรัมย์ออกนอกสถานที่ด้วยครับ แต่ถ้าอยากเร็วไวก็ไปที่ในร้านครับ อยู่ตรงข้ามดูโฮมครับสร้างใหม่สี่แยกบุรีรัมย์ อันนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านให้นะครับถ้าใครสนใจ ผมเป็นชอบเป็นหนูลองยาครับผมชอบ ก็ไม่มืดทึบผมว่ามันขับลำบากถ้ามันมืดจริงๆอ่ะ คิตตี้ผมขับไม่ได้นะกลางคืนแบบฟิล์มหกสิบหกสิบแปดสิบครับ ขับไม่ได้เลย
ช่างแปลหน่อยตรงไหนดี คิดดู
อ่า มะพร้าว
อืม
ข้างบน
นี่ แต่ก่อนผมต้องวิ่งเข้าสุรินทร์ครับ ตอนนี้ก็ มีบริการถึงบ้านครับประหยัดค่าน้ำมันครับ เพราะว่ารถใหญ่กินน้ำมันมากครับสำหรับ ยังหกล้อเท่าไหร่ช่าง
ล้อครับ
หกล้อที่เป็นหัวแคปน่ะหกล้อดำดินน่ะเยอะนะ
ล้อประมาณ
อันนี้ครับ
ยี่สิบห้า
ก็ราคาเดียวกันนะเพราะว่าบางทีมันมีแคปไงนะ
ใช่ แต่ว่ามันแคบมันแคบกว่านี้
ไม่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 เกินนี่แหละครับ ไม่เกินสี่พัน
ไม่
ประมาณสี่พัน
ประมาณสี่พันถ้าไปติดที่ร้านนะครับ เพราะว่า สายเรารถดินเยอะครับ อ่ะใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านให้นะครับ